ระบบทำความเย็นและปรับอากาศ หนึ่ง หลักการทำความเย็นและสภาวะปรับอากาศ หลักการเบื้องต้นของการทำความเย็น คือ การทำให้สารทำความเย็น หรือ refrigerant เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะ เพราะว่าในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ต้องใช้ความร้อนแฝง ดังนั้น การเปลี่ยนสถานะของสารทำความเย็น จากสถานะของเหลว เป็นสถานะแก๊ส จะเกิดการดูดความร้อนจากบริเวณข้างเคียงไป จึงทำให้บริเวณนั้นมีอุณหภูมิลดลง สอง วัฏจักรของเครื่องทำความเย็น และระบบปรับอากาศ การทำความเย็นระบบอัดไอ หรือ Vapor Compressor System เป็นระบบที่นิยมแพร่หลายและใช้กันทั่วไป ประกอบด้วยอุปกรณ์หลัก ได้แก่ คอมเพรสเซอร์ คอนเดนเซอร์ cap tube หรือ Expansion Valve และ Evaporator ซึ่งทำงานร่วมกันเป็นวัฏจักร และทำให้เกิดความเย็นขึ้นมา วัฏจักรการทำงานของการทำความเย็นระบบอัดไอ เริ่มจากคอมเพรสเซอร์ดูดน้ำยาสถานะแก๊สจากท่อทางดูด หรือ Suction Line ของคอมเพรสเซอร์ จากนั้นจะอัดให้มีความดันและอุณหภูมิที่สูงขึ้น แล้วส่งออกไปยังท่อทางอัด หรือท่อ Discharge หรือ Discharge Line ไปยังคอนเดนเซอร์ น้ำยาที่มีความดันสูง อุณหภูมิสูง จะถูกระบายความร้อนออกด้วยน้ำหรืออากาศ และควบแน่น เปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว จากนั้นถูกส่งเข้าท่อ liquid หรือ Liquid Line ไปยังถังพักน้ำยาเหลว เข้าไปยัง Expansion Valve ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมปริมาณน้ำยา โดยฉีดน้ำยาให้เป็นฝอย เข้าไปใน Evaporator สารทำความเย็นสถานะของเหลว เมื่อความดันลดลง ก็จะดึงความร้อนใน Evaporator เพื่อนำมาใช้ในการเดือด ทำให้อุณหภูมิภายในลดลง สารทำความเย็นที่ออกจาก Evaporator จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นแก๊สที่มีความดันต่ำ อุณหภูมิต่ำ ผ่านเข้ายังท่อทางดูด และถูกดูดกลับเข้าคอมเพรสเซอร์ หลังจากนั้นจะถูกคอมเพรสเซอร์อัดให้มีความดันสูง อุณหภูมิสูง ส่งออกไปยังคอนเดนเซอร์ เพื่อควบแน่น เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ โดยที่น้ำยาแอร์จะไม่สูญหาย ถ้าหากไม่มีการรั่วซึมในระบบ